มื้อนี้เรามาทานน้ำพริกปลาทูกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้ปลาทูมา เดี๋ยวเรามาทอดปลาทูก่อนค่ะ เราจะตำน้ำพริกกะปิกันค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยอีกแล้วค่ะ ปลาทูทอด ชะอมไข่ทอด หลังจากที่เราทอดปลาทูเสร็จแล้วเราก็นี่เลยนำชะอมมาทอดไข่เลยค่ะ เมนูอาหารอร่อยค่ะวันนี้ ข้าวน้ำพริกปลาทูทอด ชะอมทอด เป็นเมนูที่ต้องเพิ่มข้าวอีกแล้วค่ะวันนี้ เราก็จะทอดไข่ทอดชะอมก่อน ทอดปลาก่อน หลังจากนั้นเราค่อยไปตำน้ำพริกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ชะอมของเรา น่ากินไหมเอ่ย นี่ไง อืม ทอดใหม่ๆ ต้อง ต้องทานตอนร้อนๆด้วยนะ ถึงจะอร่อย เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันเลยค่ะ น้ำพริกของเราก็จะมีกระเทียม กระไทย กระเทียมหัวใหญ่ แล้วก็พริกขี้หนูสวน เป็นเมนูที่อร่อยค่ะวันนี้
ออียอ
เตรียมหุงข้าวเพิ่มเลยค่ะ
อ
น้ำพริกก็ตำแบบง่ายๆค่ะ
อี ยอ
ต้องเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ตำน้ำพริกกะปิถึงจะอร่อย
ต้น walk
ใส่กะปิลงไปเลย ตำน้ำพริกกระเทียมพอหยาบๆ แล้วก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปอีกหน่อย วันนี้อย่างเร่งด่วนเลยค่ะวันนี้
ใช่ มันไม่มีรูปมันแปลว่าด้วยกับไง มัน
พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเติมน้ำปลาเติมมะนาวนะคะ น้ำพริกของเราก็ตำใหม่ๆ แล้วก็ทานวันต่อวันเลยค่ะ
ท่องศัพท์คำที่ก้นท่องทับท่องศัพท์คำที่ อะไรนะ
นี่มะนาวของเราก็คั้นน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว รอไว้แล้วนี่มะนาว ช่วงนี้มะนาวก็จะราคาถูกหน่อย ตกใบหนึ่งก็ประมาณบาทกว่าๆเองนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปปรุงอีกสักหน่อยนึงใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลหวานเค็มเผ็ดเปรี้ยวสักนิดนึงก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกของเรา แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ น้ำพริกปลาทู ทอดมะเขือทอด ปลาอินทรีทอดไข่